ครับกับสวัสดี FC แฟนช่องของเซียนนาดีสุขุสุคนนะครับรอบนี้ก็มาตามต่อ หวยลาวพัฒนาเซียนนนท์นะครับ งวดประจำวันที่ 26 ครับวันพุธที่ 26 กรกฎาคม 2566 นะครับ ครับเฮาก็มา ตามต่อกันอีกนะครับเพราะว่าเซียนนาดีสิโทรถามเบิ่งตัวเลข เบิ่งนำเซียนนนท์บ่รู้ว่าสิโทรติดบ่ติดนะครับเฮาจังค่อย ไปตามรับชมรับฟังไปนำกันนะครับ ครับรอบที่แล้วนะครับของเซียนนนท์ก็ตัวเลขของเซียนนนท์ก็บ่เข้าครับ เป็นวิ่ง7กับ6นะครับวิ่ง7บนวิ่งล่าง6จับคู่กับบ่เข้าเด้อครับเด้อ รอบนี้ก็มาตามต่อให้พี่น้องเฮาคือเก่าครับ ก็มีเข้ามีหลุดเนาะครับตัวเลข ก็ บ่แน่นะครับรอบนี้อาจของเพิ่นสิเข้าเฮาก็มาตามต่อให้ FC เฮาได้เบิ่งได้ชมไปนำกันนะครับ ครับจังค่อยเข้าไปติดตามชมไปนำกันนะครับ ครับเมื่อนี้สิให้ เซียนนาดีสิเป็นผู้โทรสัมผัสนะครับถ้าโทรติดก็สิให้บ่าวแหลมเป็นผู้ เขียน ตัวหนังสือตัวเลขให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเฮาชมไปนำกันครับ
ครับผมของลาวพัฒนาครับในงวดที่ผ่านมาครับผมวันจันทร์ที่ 24 กรกฎาคม 2566 เลขที่ออก 02 03 90 ครับพี่น้องครับสำหรับเลขล่างออก 03 ครับผมครับขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผมครับสำหรับมื้อนี้ครับผมแอดจะพาพี่น้องครับมาติดตามครับผมเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผมของท่านอาจารย์ครับพี่น้องเซียนนนท์ครับผมครับก่อนไปเบิ่งครับผมในงวดที่จะถึงครับไปเบิ่งงวดที่ผ่านมากันก่อนครับพี่น้อง ครับสำหรับตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์เซียนนนท์นะครับเนาะครับเซียนนนท์หนองคายครับผมบนวิ่ง 7 ครับพี่น้องล่างวิ่ง 6 ครับผมครับสำหรับเลขวิ่งนี่ก็หลุดไปครับพี่น้องครับสำหรับเลขจับคู่ครับเลขบนก็หลุดไปเลขล่างก็หลุดไปครับพี่น้องครับสำหรับงวดนี้ก็เข้ามาติดตามรับชมเบิ่งตัวเลขนำกันครับผม ครับขออนุญาตพี่น้องครับผมเดี๋ยวโทรหากัน
สายด่วน
สวัสดีครับเซียนนนท์ครับ
ครับสวัสดีครับผม
โอ้ยพอดีโทรติดพอดีเนาะครับ
ครับ สวัสดีครับผมเซียนนนท์เนาะครับเนาะ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เอามาตามลาวพัฒนาต่ออีกนะครับ
ครับ
ครับ
เปิดกล้องนะครับเซียนนนท์ครับ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้นี่ครับมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตัวแท้เพิ่นนะครับของเซียนนนท์นะครับ
อืม
เอาแบบลูกทุ่งแล้วเนาะเซียนนนท์
ครับลูกทุ่งเหรอครับ
ครับ ครับก็รอบนี้ก็มั่นใจบ่เซียนนนท์
กระบอกปันไดครับ
บ่ปานใดเอาตามให้คือเก่าครับตามให้คือเก่า
เพราะมันบ่เข้าบ่อยาก ครับ
FC ขอมานะครับ
ครับผม
เพราะว่าเพิ่นก็ยัง มีความมั่นใจในตัวของเซียนนนท์อยู่คือเก่านะครับ FC
ครับขอบคุณ FC หลายๆครับผมกาเฮ็ดสุดกำลังสุด
ครับ
ครับ
<laughs> ครับผม
ครับบ่ว่ากันครับมีเขามีรถครับเซียนนนท์ครับ
อืม
ครับผม
ครับ ครับเริ่มเลยเนาะ
ครับเริ่มเลยครับผม
ครับผม
เอาบนก่อนบ่ครับ
ครับบนก้อนครับผม
ครับ เอาบนวิ่งลูด
บนวิ่งรูด4ครับ
อืม
บนวิ่งลูดสี่ สี่ตัวเดียวบ่ครับ
มาอีกแล้ว
ที่ตัวเดียวครับ
โอ้เอาจับคู่เนาะครับเนาะ
ครับ
<laughs>
ครับ จับคู่เลยครับ
ครับ จับคู่ครับ41 42 43ครับ
41 42 43ตัวใดอีกบ่ครับ
ครับเบิดแล้วครับเหลือ3ตัวครับ
โอ้สามตัวเน้นๆนี่
บัดนี้เลขสามตัว บัดนี้ยังเลขสามตัว
โอ้เลขสามตัว
ครับ
เอาเลขสามตัวเนาะ
อันนี้เลข
ครับเด็ก ครับ
จงไว้แต่เขียนสูตรล่างมันด้วยแล้ว สามตัวครับ
ครับสามตัว ครับ
ครับ
อาจารย์บอกเลย
043 041 042ครับ
043
041บ่ครับอันหนึ่ง
ครับผม
0
041
4 1 0 4 2ครับผม
สามหางกันบ่
อ๋อ
ครับ
สามหางครับ
ครับอันนี้เลขล่างได้บ่เซียนนนท์มีบ่เสียเลขล่างครับ
ครับ
วิ่ง72ครับ
วิ่ง7กับ2
บน
โอ้ล่างล่างวิ่งเจ็ดกับสอง
โอล่าง
ครับ
ล่างวิ่ง เจ็ด
7กับ2เด่นตัวใดครับ7กับ2
เด่น7ครับผม
เด่น7ครับผม ครับประกบคู่ครับ
70 73ครับ
70
70 73
73
ครับ28ครับ
28
28แล้วครับ
ครับหมดแล้วครับ
โอ้เท่านี้ที
โอ้มีเท่านี้
มานี้เลขบนมีตัวใดเด่นบ่ครับจับคู่สองตัวครับ
ครับ มัก4 43กับ41ครับผม
43กับ 41
43 41
ครับสำหรับเลขล่างเนี่ยครับผม
เลขล่าง70กับ28ครับ
70 กับ28
70 อ๋อถือว่าบ่หลายหางเนาะ
เอาสีนี่นะ
ครับเดี๋ยว ถ้าพวกเขาว่าเอฟซีเฮ็ดเต็มสูตรอยู่ครับผม
ครับผม
ว่าเออ
เข้าเข้าเข้าครับผม
ขอให้ปังๆครับเซียนนนท์
ครับขอให้ปังๆพี่น้อง FC สิได้โชคหมานกัน
บ่เฮาเฮ็ดจับคู่จักห้าหกคู่นี่ก็ได้ดอกก็ถือว่าบ่หลายดอกห้าหกคู่
ครับผม ครับ
เออ
บนล่างหาหกคู่กับผมเป็นอย่างหรอกนะครับเนาะ
หมายถึงอันบ
สุด
นน่ะบนหกคู่ล่างหกคู่จังซี่นะ
อ๋อครับผมครับ
เออ แต่ว่าเฮาก็เน้นๆมาให้ FC คือเก่านั่นล่ะ
ครับผม
ครับ
ครับก็สำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนนนท์นะครับก็
ครับ
ครับขอบบุญขอบคุณครับเซียนนนท์ครับ
ครับอาจารย์ครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
ครับขอบคุณมากครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ครับผม
ครับครับบ่ได้ขึ้นมาบ้านติ
ครับผม ครับพี่น้อง FC ครับสำหรับตัวเลข
ครับครับ
เมื่อกลับมาแล้วครับ
แนวทางครับผมของท่านอาจารย์ครับผม
ว่า โอ้อยู่บ้านเฮาบ่เดี๋ยวนี้
ไปหาเมื่อ
โอ้
อันนี้ผม ไปเฮ็ดงานเหรอครับ
โอ้ครับบ่ได้เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าวะ
บอครับ
อืม คือกันล่ะผมก็ได้บ่มีให้มีหน้าเฮ็ดนำเพิ่นหรอก
ครับ
<laughs>
ขออนุญาตพี่น้อง FC ครับผมครับสำหรับครับผมตัวเลขแนวทางครับผมของท่านอาจารย์ครับผมเซียนนนท์หนองคายครับพี่น้องครับสำหรับพี่น้อง FC ครับผมของบ่าว
อ้าวขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ ครับครับ ครับผม ครับ
ครับครับเขา
แหลมพารวย
กาจักโมงเหรอเซียนนนท์
เก้าพารวยครับผมครับสำหรับครับผม
เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเนาะครับเนาะเซียนนนท์เนาะ
บนวิ่งรูดครับผมครับ
ครับนี่ตัวแท้ของเพิ่นนะครับเซียนนนท์ครับ
4 ครับพี่น้องครับล่างวิ่งรูด7รอง2
เขา
ครับสวัสดีครับเซียนนนท์ครับ
ครับพี่น้อง ครับสำหรับครับผม
บ่าวแหลมกำลังอ่านอยู่
เลขจับคู่ครับผมพี่น้องครับเด่นๆกับ41ครับผมครับ43ครับผมสำหรับตัวร่องกับ42ครับผมครับสำหรับเลข3ตัวเด้อพี่น้องครับผมกับมีครับผม0 4 3 0 4 1 0 4 2ครับผมครับสำหรับตัวเลขล่างครับพี่น้องจับคู่ครับเด่นๆจะมี70 28ครับพี่น้องครับสำหรับตัวร่องก็มี73ครับผมครับขอให้พี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมกันแล้วครับก็อย่าลืมครับผมครับ
ที่บ่าวแหลมกำลัง นั่นเลขนะครับว่าวิวนะครับ
แคปหน้าจอกันเอาไว้ครับผมครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับผมของท่านอาจารย์เซียนนนท์หนองคายครับผมครับสำหรับพี่น้อง
โอ้มือนี่ท้องฟ้าแจ่ม นะครับ
FC ครับผมท่านใดที่เข้ามากันแล้วครับก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ครับผมเพื่อท่านจะไม่ได้พลาดคลิปดีๆ
แต่ว่าก็มีเมฆมีหมอกอยู่นะครับเนาะยานฝนตกอยู่
ตัวเลขแนวทางครับผมจากทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยครับผมเอามาให้พี่น้อง
ช่วงนี้ตกดีนะครับ ตกแต่กลางคืน
FC ทุกคนทุกคนได้พิจารณากันเบิ่งครับผมครับขออนุญาตพี่น้องครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ่ายทำขึ้นมาครับผมบริสนับสนุนให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกคนเล่นการพนันครับผมครับสำหรับตัวเลขเป็นเพียงแนวทางครับผมครับขอให้พี่น้องครับผมเบิ่งคลิปครับผมครับใส่วิจารณญาณในการติดตามรับชมครับผมตัวเลขแนวทางครับผมอย่างมีสติ
เบิ่งวิว นำตอนที่เนาะ ท้องฟ้าสีคราม
ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยก็ต้องขอตัวลาพาจากพี่น้องไปก่อน
เดี๋ยวไปเบิ่งเลขนำกันครับที่สรุปก่อนเนาะครับเนาะ
ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผ ม
FC แคปหน้าจอก่อน ครับ FC ก็แคปหน้าจอด้วยครับบ่าวแหลมบรรยายให้เรียบร้อยแล้วครับ อยากมาไว้ตรงๆให้พี่น้องเฮาได้แคปหน้าจอไปนำกันนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ตัวเลขเซียนนนท์ครับมางามนะครับมันอาจมีตัวส้นกันนะครับ บนวิ่งลูดซีนะครับจับคู่ C1 C2 C3 ครับเด่นที่ระบายสีไว้ให้ก็คือ C1 กับ C3 นะครับ ส่วนเลข3ตัวก็0 C3 0 C1 นะครับ0 C2 เลขล่างวิ่งลูด7กับ2ครับเด่น7จับคู่70 73 28นะครับระบายสีให้ก็คือ70กับ28เด่นๆนะครับ ครับก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคดีในรอบวันพุธ ที่26 2 ทุ่มครึ่งนะครับให้มีเฮสุขุสุขคนนะครับ ครับ สวัสดีครับ